มาแกงถั่วกินอีกแล้ว เร่งไฟเบอร์ 3 เคี่ยวมะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่เป็นเกลือนะจ๊ะ เกลือชมพู หรือเกลือสมุทรของอินเดีย กินแล้วร่างกายคือดีอะ ไม่เหนื่อยนะ ยิ้มก็จะใส่เป็นเครื่องเทศเลยนะจ๊ะ เครื่องเทศก็มีขมิ้น กะเอาครึ่งช้อนนะ กะเอา <laughs> กะรามาซาลา มีปาปริก้านะคะ แล้วก็มีเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดยี่หร่าที่เราคั่วไว้อะ เพิ่มความหอม เจริญอาหารนะ ก็ทำให้จิตใจสงบนะ หอม กินแล้วดีต่อใจนะ แล้วทีนี้เครื่องเทศกับมะเขือเทศเขาก็จะไม่ไหม้ เขาก็จะซึมซับเข้าไปในซอสมะเขือเทศที่เราเคี่ยวนะคะ ถ้าเราใส่ไปช่วงนี้เนาะ หรือใครจะใส่ตามหลังก็ได้นะคะ เนาะ วันนี้ทำแกงถั่วสองหม้อนะคะ มีถั่วสีขาวแล้วก็ถั่วสีเขียว จำชื่อไม่ได้เพื่อนๆ เลย <laughs> ต้องไปอ่านในถุงถึงจะจำได้นะ พอดีวันนี้วันหยุดยิ้มก็แกงถั่วไว้ เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็ทำงานพิเศษนะคะ ช่วงวันหยุดก็แกง วันนี้ก็แกงถั่วกินนะ หน้าตา ผมหยักโศกธรรมชาติ <laughs> พอดีไปว่ายน้ำมาเพื่อนๆ ผมสวยเลย ไม่ต้องไปดัดเลย เห็นไหม เนาะ นะ เจอกันค่ะ